เหตุปัจจัยของเบญจขันธ์ก็ไม่เที่ยง ภิกขุทั้งหลายรูปไม่เที่ยง ถึงแม้เหตุแม้ปัจจัยเพื่อการบังเกิดขึ้นของรูปก็ไม่เที่ยง รูปที่เกิดจากเหตุปัจจัยอันไม่เที่ยงแล้วจักเป็นของเที่ยงได้อย่างไร ภิกขุทั้งหลายเวทนาไม่เที่ยง ถึงแม้เหตุแม้ปัจจัยเพื่อการบังเกิดขึ้นของเวทนาก็ไม่เที่ยง เวทนาที่เกิดจากเหตุปัจจัยอันไม่เที่ยงแล้วจักเป็นของเที่ยงได้อย่างไร ภิกขุทั้งหลายสัญญาไม่เที่ยง ถึงแม้เหตุแม้ปัจจัยเพื่อการบังเกิดขึ้นของสัญญาก็ไม่เที่ยง สัญญาที่เกิดจากเหตุปัจจัยอันไม่เที่ยงแล้วจักเป็นของเที่ยงได้อย่างไร ภิกขุทั้งหลายสังขารทั้งหลายไม่เที่ยง ถึงแม้เหตุแม้ปัจจัยเพื่อการบังเกิดขึ้นของสังขารทั้งหลายก็ไม่เที่ยง สังขารที่เกิดจากเหตุปัจจัยอันไม่เที่ยงแล้วจักเป็นของเที่ยงได้อย่างไร ภิกขุทั้งหลายวิญญาณไม่เที่ยง ถึงแม้เหตุแม้ปัจจัยเพื่อการบังเกิดขึ้นของวิญญาณก็ไม่เที่ยง วิญญาณที่เกิดจากเหตุปัจจัยอันไม่เที่ยงแล้วจักเป็นของเที่ยงได้อย่างไร